กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนชาว YouTube kanyakorn 29 นะคะ มาค่ะ วันนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวเนาะค่ะเนาะ จักโมงแล้วนี่ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้วค่ะ วันนี้ยายกรได้หยังกินนะคะ แม่ทอดหมูพี่น้อง มากินทอดหมู ทอดหมูแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีกุ้งพี่น้อง กุ้งผัดเนาะ กุ้งผัดน้ำมันหอยนะคะ ก่อนกินไปแล้วล่ะครึ่งนึงแล้วนะคะ กุ้งผัดน้ำมันหอยตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ผัดผักน้ำมันหอยค่ะ จานใหญ่ๆ โตๆ เลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย นี่ กินเมื่อไหร่แซ่บทุกทีนะคะ แซ่บทุกครั้งที่กินส้มตำค่ะ ส้มตำ มาพี่น้อง อ่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าว มากินข้าวนำยายกรเด้อค่ะ พร้อมกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ พี่น้อง ยายกรนึ่งเพิ่งสุกได้นี่ หิวข้าวแล้วพี่น้อง มาค่ะ มาลงมือกันเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเด้อค่ะ หิวข้าวแล้ว มากินข้าวกันจ้า ส้มตำ ส้มตำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ อร่อย อร่อยค่ะพี่น้อง ส้มตำ ตำหุ่งกับข้าวเหนียว เนี่ยกรเป็นคนชอบกินส้มตำนะพี่น้อง กินส้มตำแทนน้ำพริก นี่ อยากแก่จักหน่อยล่ะพี่น้อง แต่ก่อนจะกินแต่เปียกของเขานะนี่ ไม่ของเขาแก่ก็ไม่กิน เด็ดพริกออก ตำหมกพริก ตำมะละกอ ใส่พริกสองหมากพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้ เพราะปานเล็กหน่อยเด้ แกะเม็ดมะเขือ เอาออกให้หมดเลย เม็ดเขาไม่กินนะ แตก เอามาค่ะ เม็ดมะเขือ ติดมือ พี่น้อง มาด้วยค่ะ กุ้งทอดนี้อร่อย เนื้อนุ่ม ตัวใหญ่ๆ อร่อยค่ะพี่น้อง กินอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เนาะ เผ็ดพี่น้อง กินพริกแค่สองลูกก็เผ็ด ใส่ส้มตำแค่สองลูกก็เผ็ด แซ่บพี่น้อง เนี่ย ต้องกินให้หมดจานนี้อร่อยมาก กุ้งตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง เนื้อเยอะๆ นุ่มๆ หวานๆ อร่อยสุด ตำน้ำตำบักหุ่ง ผักกรอบๆ เนาะ อันนี้คือผัดผัก ผัดผักรวมมิตรนะคะ กับข้าวมันแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง อร่อยมากเลย เอา เดี๋ยวก่อนไปเฮ็ดคลิปยาวเด้อจ้ะ เอามาพ้อกันเวลาสั้นๆ ไปแล้วค่ะพี่น้อง จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะ เอาคุยกันแค่ 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ เอา อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายกรแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ จากลาท่านผู้ชมไปแล้ว เราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ รักนะ